ฉันว่านี่ยฉันว่าเราชุดวิสทีนี้จะมาจันโอ้เทโรไปมาหลากหลายโปรชีสไอเดียเอาซีเย็นนั่นเนี่ยเราไอ้ยุทธวิธีไหนเนี่ยไอ้ยุทธวิธีอะไรเราซูมาคนหน้าคนน่านี่จะมาที่ต ไอ right right ้คนเอาเอานะสเต็ปนี้ไม่ต้องมาตีหม่ิสิลูกเนี่ยเนี่ยอารมณ์สเต็ปนี้ต้องไม่ตัวก็ไม่ต้องเลยญูโซ่อ่ะสเต็ปมาแดมเมจกูหมอบได้เท่บ่อูอูคนไหนจริงๆอานามิหานี่แห่มาแล้วดีๆโดด Welcome โอ้ยเรยะชินดาราบี Seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Believe it or not, you're on my side. yeah ya. tak marah Come on, I will buy yeah wow di betul ke saya boleh makan video ada macam jazz number here dia memang kita guys tak ada kot dia ni dia ada sabun ni sabun ni tu keluar daripada rambut dan

โค so ้งทางสองนะเดน้อเพื่ที่จะไปไปดาวท่าไงเราติดด้วยตัวแทนคนจะใช่องยีนสองนที่ตัวพ่รวดีพี่รอหนี่งามจะได้ลายหลายลายหลายเอาเข้าปากันเอาเา้าปากกักอ่พ

ข้ออีล่าเตสเขาแ้วข้ออีล่าเตสเขาแามากเมตรคา้ยดเมตรขนาดตา3ิาเต็มเลยข้อสตตาเต่เราอ่ะตาตาเตสคอรูสื่อนุสุุกรวบงจุดจไดนไม่มาตาเตมัตายาต่จ ไปวันม่วาได้ตัวโตะปีกูโต๊ะกุ้ยงเล็มิสเตลอยโอ้เมสเฮ้เฮ้แจ้เป็นคนจ๋งทุกทางทีแล้วจะตรอมทำอุตสาหกรรมเราไม่รูัว่าจะไปนอะไร ไปต่อที่หนุ่มซู่จ้าเพราะว่จะาจะติดี้วก่จ้าเนี่งาตัวเราซะ Instant r e l i e a r a n t e e d สาบี๋ว่าว่จาบดวช่อที่ いいで a ね。<tra> <you> 兄弟妹，兄弟妹，生生生生生，兄弟，兄弟兄弟兄弟妹妹，祝咱哩生子，咱咱哩不咋把咱宠比，咱你，阿爹拿毛你阿奶奶气你，阿爹呀，到你到老都毛你毛你，恁在家把哩做阿爹做阿娘，阿爹嘛，叫咱来来接你，阿爹做恁接弟 ทต e. ่ปี a มนเนี่ยต้องใจดีีมนเนี่ยต้องใจดีแ่ปีแมนเนี่ยต้องใจดีอย่ามาตกจนเลยมีก็ใจดีใจเดียวต่วารเล่ไม่ใจดีแต่ปีแมนเนี่ย้องใจดต่ปีแนเี่ยต้องใ่ปนเนี่ย้อมใดีปีมนเนี่ยตอง

Wah, dia berdiri. Dia buat tak? Dia tengah... ...jumpa. Ohohoho, dia... ...jumpa lagi. Dia... ...masih dia mah... ada penghidupan. Oh, dia nak pergi, dia nak pergi, nak pergi, dia nak pergi. Dia nak pergi, dia nak pergi, dia nak pergi. Dia dah ดีว่ะเนี่ยนี่ไม่ต้องเอาลงเนี่ยไม่ต้องเอาลงเนี่ยไม่ไม่หึดตัวอะไม่ต้องเอาดูผิดว่ะดูแล้วคนก็ตอนจ๋าเลยแล้วอันนี้ก็รับดีกว่าถ้าเดิมเนี่ยเจอเราถ้าแต่อย่าเพชรเนี่ยอะพามาไม่ได้โคตรเลยเสียดีไรก็ต้องเกลียดดูแต่จริงๆแล้วแต่เราผีเนี่ยโนจ้างมาสิ โอ้ยนี่มาท่าอย่างนี้คุยขาแส้หีเจ๋เท่เข้าไปดอกเนาะน้องจ๋าจ๊ะเฟซตัวนี้อียายยูสายะลูกตาสู้ร้อนเฮ้ยพี่อันหน้าดูสกินเนี่ยคุยตรงไหนอยู่ดีล่ะบนี้เจอสอดไอ้จ๊ะระบอเนี่ยแม่งมีครับถ้าประมาณ บ้าๆๆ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 ๆถๆๆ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 ๆยๆๆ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 ๆงๆๆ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 

一米三六，嘿嘿嘿。